เปิดฉากมากับก้อนเมฆสวยๆนะฮะ เป็นงานอาร์ตครับทุกคน ว้าว
Lana!
ลาน่า ฮะ ใครเรียกอ่ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะเกมนี้มีบทพูดแน่เลย
Ilo!
อีโล
Imaki! Narameo!
อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วทุกคน
Olaiki!
อะไรกี้ว่าไง สวัสดี โอเค น่าจะบอกแค่เราสลับสวัสดีนะฮะ โอเค อันนี้ยังอยู่ในช่วงของการสอนนะครับ Planet of Lana แป๊บนะผมขออนุญาต
Olai! Ilo Ima! Narameo! Olai!
อะไรวะ อะไรด้วยเมื่อกี้เนี่ย อันนี้คือ LT โอเค ก็คือ L2 อะไรฮะ เพื่อย่อนะครับ กระโดดฟึบจับขึ้นไป โอเค สอนคล้ายๆกัน คล้ายๆ
Imahana!
โอเคไป แล้วก็จัมนะฮะ จัมย่า นั่นแหละ โอเค
Olai!
หูดูซาวเสียงดิทุกคน ซาวเสียงโคตรดีเลย ซาวเสียงเหมือนแบบหนังฮอลลีวูดอะ
Lana! Akala!
อ้าว เอาไม่ตายว่ะ
Ramani Ilo!
สักครู่นะอีโล
Olami! Narameo!
สักครู่อีโล อีโล ฉันตกอ่ะ ไปไปไปครับทุกคน ค่อยๆว่ายไป ค่อยๆว่ายไป โอเค ขึ้นกัน ขึ้นกันเถอะ โอเค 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 ดูดีทุกคนครับ ฉากอย่างดีอะ ฉากโคตรสวยเลย แล้วอีโลไปไหนแล้ว อีโล รอลาน่าด้วย โอเค ย่อฮะ ไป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 หุ้ย อะไรอ่ะ เงียบไว้ เงียบไว้ เงียบไว้ลาน่า โอเค ไปได้ยัง โอเค ไปไปไป เพื่อนเลยแล้ว ไปไปไป ย่อไว้ก่อน เดี๋ยวโดนฟันนะทุกคน เดี๋ยวโดนฟัน โอเค ไปไปไป ไม่เห็น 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 วาย
Olai!
Sneaky Sister นะฮะ หลบหนีออกมาได้ละ โอเค ขึ้นนะ เย็นแล้ว กูตกอีกแล้ว ทำไมมันตกบ่อยจังเลยล่ะฮะ โอเค ขึ้นฮะ ขึ้นขึ้น ขึ้นไป นั่นแหละย่อก่อนนั่นตัวอะไรอ่ะหมาปะน่ะ ว้าว โอเควิ่งไปฮะวิ่งไป โอเคมันวิ่งเองฮะแปลว่า ลานะอีโล <laughs> โหงานภาพอย่างดีอะทุกคนดูดิ โอ้โห ขึ้นฮะขึ้นโอเคไป แล้วอีโลไปไหนแล้วอะ เหมือนแบบตอนนี้ดูภาพยนตร์อยู่ไอ้ทุกคนแล้วกูขึ้นยังไงอะ ขึ้นไม่ได้ลากนี่แน่เลย กด X โอเคกด X เพื่อลาก เป็นเกมที่มี layer อยู่นะเนี่ยทุกคนโอเคขึ้นไปกระโดดอึ๊บ นั่นแหละโอเค ตามอีโลไปกันย่อฮะ อันนี้เราไม่สามารถย่องเร็วได้เหรอ ใช่ย่องเร็วไม่ได้ครับทุกคน โอเค อีโลไปไหนแล้วอีโล นี่ไงอีโล คืออะไรอ่ะ หลุมศพเหรอทุกคน
Ilo.
อีโล เดี๋ยวผมแปลเองเลยแล้วกัน <laughs> อ๋อผมคิดว่าเหมือนจะเป็นพี่ชายกับน้องชายครับทุกคน <laughs> ไปกัน ลาน่าเร็วไปกัน ส่วนอันเนี้ยผมคิดว่าอาจจะเป็นพ่อแม่ของเด็กสองคนนี้ครับ ลาน่า โอเค
Ilo.
อีโล <laughs> ชัดเจนเลยครับน่าจะเป็นพ่อแม่ของเด็กสองคนนี้ที่เสียไปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้จะ มีการเล่นเป็นแบบไหนนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นแบบ จบแบบ happy ending หรือว่าจบยังไงแต่ตอนเนี้ยเหมือนฝนจะตกแล้วอะไรนะข้างบนน่ะ ดาวตกไม่ใช่ดาวตกอ่ะเหมือนจรวดเลยทุกคน ดูเสียงลมดิ เสียงลมอย่าง โอ้ เชี่ยฉากนี้อย่างสวยเลยทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแล้วจอยสั่นด้วยเกิดอะไรขึ้นอะไร เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อีโลลาน่าไม่พี่ อุ๊ยพี่อีโลพี่ไม่ เฮ้ย อีโล เชี่ยแล้วทุกคน มันคืออะไรอ่ะ ลาน่าเอาไงอะลาน่า ต้องตามเหรอ น่าจะต้องตามไหมครับทุกคนตรงนั้นเหมือนจะไปไม่ได้ละ มันคืออะไรอะที่มันลงมาน่ะ เหมือนจรวดเลย เชี่ยวิ่งเลยวิ่ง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  กลับบ้านกลับบ้านก่อน แต่พี่อะ เชี่ยละ ทุกคน น่ะนั่นนั่นนั่นน่ะ อีโล ชิบหายแล้วทุกคนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เร็ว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 กว่านี้ได้ไหมเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ขอร้อง ไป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  อ่ะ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  ไม่ได้ไม่ได้จะให้มันตรวจเจอไม่ได้แล้วดูทีทุกคนความเต็มเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอะยังไงอะ เราจะไปไงอะหลบหนีมันไปยังไงอะ อ๋ออ๋ออ๋อผมรู้ละ นี่ไง มีพงหญ้ามีพงหญ้าโอเคไป ขึ้นไป โอเคไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ดูดิทุกคน เชี่ยมันคืออะไรอ่ะต่างดาวมันยึดโลกเหรอ เชี่ยละ ไม่นะ ที่อะ โอเคโอเคเราหมอบมาถูกแล้ว โอเคโอเค เตออะไรอ่ะส่งสัญญาณอะไรวะ มีเสียงเด็ก ทุกคน มีเสียงเด็ก เราต้องหมอบตรงนี้ถูกแล้ว เชี่ย อะไรวะน่า มันจับคนไทยทำไมอ่ะ มันจับไปทำไมวะ เชี่ยทุกคนดูซาวดิซาวแม่งแบบเหมือนหนังฮอลลีวูดอะ หนังฟอร์มยักษ์จัดอะ เฮ้ย อะไรวะ โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร เหมือนหนังฟอร์มยักษ์จัดเลย น่าดูดิ หมอบก่อนหมอบก่อน ลาน่า อีโล ไม่พี่ ไม่นะพี่เราไปแล้ว ค่อยๆไปครับทุกคน น่ะดูดิทุกคนมันเหมือนอะไรกลมๆทุกอย่างในนั้นน่ะ คืออะไรวะ เชี่ยเปิดฉากมาแม่งเข้ามันแล้วอะ พี่อีโล ไม่นะพี่ เฮ้ยอะไรเสียงอะไรไม่มีอะไรโอเค save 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 อ่ะ ยังไงอะไปไง โอเค โอเค ขึ้นได้ไหม ขึ้นไป วิ่งเลย เรียบร้อยหนึ่งศพฮะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไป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  อันนี้ก็ขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นไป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 เร็ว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 อย่าให้มันจับได้แค่นั้นพอ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย พี่โล ไม่นะ เราต้องช่วยว่ะทุกคนเราต้องช่วยยังไงเราต้องช่วยพี่อีโลให้ได้ แล้วก็ทุกๆคนด้วย กด X แล้วก็โอ๊ตดึงโอเค โอเคไปไปไป ยังไม่หมดเหรอ โอเคได้ละ โอเคเดี๋ยวรอมันไปรอมันไปก่อน ขึ้นไปขึ้นไป นั่นแหละโอเคแล้วกูก็วิ่งเลยอย่างเงี้ย โอเคย่อฮะเฮ้ยนิ่งๆก่อนนิ่งๆไว้ก่อน เดี๋ยวมันเห็นไปไปไปได้แล้วไปเลยไม่มีอะไรไปละไปละ โอเคไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเค เชี่ยละเชี่ยละทุกคนเชี่ยละ เชี่ยละเชี่ยละวิ่งดิอย่างเงี้ยกูวิ่งดิกูวิ่งเลยดิอย่างเงี้ยอ่ะ มีฉากด้วยอ่ะลงน้ำก่อนเรียบร้อย ลงน้ำละมันไม่รู้ครับถ้าเกิดลงน้ำเหมือนจะไม่รู้ แล้วพี่อีโร่เราไปไหนแล้วอ่ะทุกคน เชี่ย มันตามมาว่ะมันตามมาว่ะ X ยังไงเหรอกด X ค้างเหรอ ยังไงวะ อ้าว อ๋อ X นี่เมื่อกี้ผมไปกด A แม่งก็งงตั้งนาน อึ๊บเรียบร้อยโอเคย่อ ตาอะไรอะทุกคนทุกคนดูดิ อะไรอะ มันคือตาอะไรวะ ขึ้น น่ะมันคือตาเว้ย ขึ้นฮะขึ้นขึ้น โอเคแล้วเราก็ขึ้นตรงนี้ ขึ้นไป แล้วก็กระโดดชาร์จหน่อย นั่นแหละมันคือตาน่ะทุกคนมันตาเว้ย แต่มันตาอะไรไม่รู้อ่ะ เชี่ยแล้วดูเสียงดิ เหมือนหนังฮอลลีวูดจริงๆเลยทุกคน ผมแนะนำเลยให้ทุกคนซื้อมาเล่นแล้วทุกคนจะรู้เลยว่ามันโคตรดีอะ save ละ save ละ เชี่ยทุกคนดูดิ ฉากตรงนี้ยังสวยอะ ถ่ายภาพปกแป๊บ ไปกันต่อครับไปกันต่อ เชี่ย
Ilo.
พี่อีโร่ เหมือนจะเหนื่อยแล้วครับทุกคน เริ่มวิ่งช้าลงแล้วอะ เชี่ยแล้วดูฉากตรงนี้ดิ เชี่ย สงสารลาน่ามากเลยครับทุกคน
Ilo.
ตอนนี้ผมไม่ได้ขยับละ พี่อีโร่
Ilo.
อีโร่ พี่ทิ้งหนูไปทำไมอะ หนูเหนื่อยอะพี่ อีโร่ เรียบร้อยครับสลบไปแล้วครับทุกคน เชี่ย พูดตรงๆนะทุกคนเหมือนดูหนังอะขนลุกเลยอะ Planet of Lana เชี่ยทุกคน แค่ฉากขึ้นนะแม่งก็โคตรดีแล้วทุกคน และอันนี้คือเกมเต็มนะฮะไม่ใช่ demo แต่อย่างใดคือเกมเต็มผมซื้อมาเล่นเลย Planet of Lana เริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้นโอเค เชี่ย โอเค แต่ผมว่านะเดี๋ยวผมอาจจะจบ part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว part หน้านะฮะเดี๋ยวมารุยกันต่อเลยว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้บ๊ายบาย